ไม่น่าจะมีโอเคผมบินไปนะเฮ้ย คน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 ตายตายชิบหายละอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮีย มาดิมาดิ มามานี่ มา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 เชี่ยกระสุนหมด นี่แน่เฮ้ยมีตัวมีตัวเฮ้ยอยู่หลังอยู่หลัง โดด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 เฮียเป็นกระสุนช้าว่ะ อูซี่เป็นไง หัวแตกหัวแตกเออหัวแตกเฮ้ยมันเล่นลูกซองว่ะมันเล่นของหนัก อ่ากราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะโดดตรงไหนดีวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีคนตามเราไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นอูซี่ยูซี่กับอ่าปืน เอ เค หนึ่งสอง นะ เอ เค หนึ่งสอง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันไม่รู้ว่ามันมันนิ่งพอๆกับ เอ เค หรือเปล่า แต่ผมว่า เอ เค นี่น่าจะดีกว่านะ มีคนไหมมีคนไหมโอ้ย
Number three.
เพื่อนเขาโดดมาเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีคนนะ ถ้ามีคนผมว่าน่าจะลอยกันแล้วแหละ
Number two.
หรือว่ามี
Leave the team.
<laughs> หรือว่ามี
Number one.
ไม่เจอนะ อาจจะไม่มี
Leave the team.
<laughs> ขอลงไปแล้วได้ปืนก็พอ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วยูซี่เนี่ยนะเรียบร้อยได้รับหนึ่งกระบอกนะ ตอนนี้เหลือหมวกหมวกกับเกาะ ยู เอ็ม พี ใช่ปะอันนี้ปืน ยู เอ็ม พี ใช่ปะเขาเรียกกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นอาจจะมีปืนเยอะกว่านะ ไม่มีตัวลงว่ะ ตอนแรกผมนึกว่ามีตัวลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราหาปืนก่อน เดี๋ยวเราหาปืน เอ เค หนึ่งสอง ก่อน ยังไม่เจอเลย น่าจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเขาน่าค่อยชุบกันเองนะ <laughs> ตั้งสามคน ตั้งสองคนก่อนนะ เดี๋ยวเขาน่าชุบได้อยู่แหละ เดี๋ยวผมไปฝั่งนี้กันดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะเต็มตี้นะ ดูจะทรงแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย
Is eliminated.
อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้นั่นไง เต็มเลย
Thanks.
หืม เราขี่รถไปชิดบ้านตรงนั้นดีกว่า เดินไปนี่เขาอาจจะยิงเรานะ ขี่รถชิดบ้านนี่ดีกว่า ไม่รู้ในบ้านนี้มีตัวปะ บ้านนี้มีตัวปะเนี่ย บ้านนี้ไม่มีนะ มียิงกันฝั่งนู้นเลย โล่งเลยเพื่อน <laughs> เราหัวแตกนะ ตัวดำเหรอ ตัวขาวดีกว่า แตกไปดิ แตกไปดิ เอาป่ะ อีกตัวป่ะ อีกตัวป่ะ สาม สาม ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้มันเล่นนะ <laughs> เฮ้ย ไอตัวดำมันไม่ขยับเลยว่ะ มันหลุดเหรอ เหี้ย ไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดนเลย ดีจัด ผมว่ามันก็ดีดพอๆกับ เอ เค ป่ะ <laughs> ผมไม่รู้นะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ดีดกว่า เอ เค มั้ง <laughs> ชาร์จดีกว่า หินหน้าปะ น่าจะอยู่หินหน้านะ ไม่เจอคนเลยหมดนะวะเนี่ย ไปไหนหมด เมื่อกี้ยิงกันอยู่เลย ตายหมดแล้วเหรอ น่าจะอยู่หินหน้านะ ดูทรงแล้ว เดี๋ยวผมหาทางบินไปดีกว่า ชาร์จดีกว่าไหม ไม่น่าจะมีโอเคผมบินไปนะเฮ้ย คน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 ตายตายชิบหายละอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮีย มาดิมาดิ มามานี่ มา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 เชี่ยกระสุนหมด นี่แน่เฮ้ยมีตัวมีตัวเฮ้ยอยู่หลังอยู่หลัง โดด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 เฮียเป็นกระสุนช้าว่ะ อูซี่เป็นไง หัวแตกหัวแตกเออหัวแตกเฮ้ยมันเล่นลูกซองว่ะมันเล่นของหนัก <laughs> มันยิงแม่นะผมเดาแน่เลย อีกตัวไปไหนวะอีกตัวไปไหนวะอยู่หินฝั่งนู้นปะ น่าจะอยู่หินฝั่งนู้นนะ ถ้าไอตัวนี้วิ่งไปหาฝั่งนู้นผมว่าฝั่งนู้นน่าจะมีตัววะ ใช่ปะ ทำไมมันไม่ยิงผมเลยอะ ขอฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน <laughs> มันอยู่หินแหนว่าในสามหินนั้นน่ะน่าอยู่สักหินสักที่แหละ ดูกัน ไม่โผล่มายิงผมเลยนะ หรือว่าไม่อยู่ เมื่อกี้ไอตัวนั้นยังวิ่งไปฝั่งนู้นเลยแสดงว่าไอตัวนั้นต้องอยู่ฝั่งนู้นดิ ยิงเรียกไปก่อน <laughs> ยิงเรียกไปหนึ่ง step อ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เมื่อกับเสียงอะไรเสียงเมื่อกี้ มาโยนระเบิดไปละโยนไอตัวกบไปละบาย มันอยู่หินไหนหินหน้านี่ปะ มันอยู่นี่ปะ เอ๊ะ หายไปไหน หรือว่าอยู่หินนี้ เฮ้ยมันถ้าเมื่อกี้อยู่หินนี้มันต้องยิงผมดิ ไม่มีไม่เจอว่ะ มีอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยเบอร์สามยังไม่ยังไม่มีใครชุบเลยเหรอ โอ้เบอร์สามยังไม่มีใครชุบเลย ไม่มีใครเก็บศพไม่มีใครเก็บศพด้วยว่ะ เบอร์สามมันลงด้วยกันไม่ใช่หรอหรือว่าเขาแยกวะเนี่ยโอเคเพื่อนเก็บศพแล้วนะ
Marking target location.
อืม
Please head toward respawn location.
นี่ผมไปเพื่อนนี่ผมไป ฝั่งนี้ไม่มีนะเฮ้ยนี่ไงวิ่งโล่งๆเลยเฮ้ยสองตัวกัน เฮ้ยผมว่าไม่ไม่น่าใช่ตีเมื่อกี้นะผมว่าน่าจะมีแยกเพราะตอนนี้เหลือสองคน เดี๋ยวเขาชุบกันอุ้ยอุ้ย อุ้ย
I need medicine.
มีตัวยิงไกลๆด้วยนะตัวยิงปืนเลเซอร์ สองตัวอยู่หน้าอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เชี่ยไอตัวเลเซอร์มันกวนจัดเลยว่ะ ตัวปืนเลเซอร์มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไกลปะ ตัวเลเซอร์มันน่าจะอยู่ไกลนะ วิ่งโล่งแบบนี้ วิ่งโล่งแบบนี้ หัวแตกดิอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่มีตัวยิงสนับสนุนว่ะผมไม่มีระเบิดนะมีระเบิดยัดนี่ได้แล้วเนี่ย ไม่โผล่มาว่ะไอตัวฝั่งนู้นวิ่งมาชุบเพื่อนว่ะ เชี่ยไม่โดนว่ะ อุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเฮีย เลเซอร์มันแรงจังวะ หุยเชี่ยแล้วไงเอาแล้วไง
Marking target location.
เอาแล้วไง ตายแน่เลย เบอร์สองชกไปเพื่อน <laughs> เฮีย รอดปะเนี่ย <laughs> เกือบตายแล้วไงเรา ผมว่าเขายังไม่น่าไม่น่าจะวิ่งมาไม่น่าจะวิ่งมาช้าหรอกนะเขาน่าจะชุบเพื่อนกันอยู่ เฮียวิ่งมาแล้วว่ะ เอาแล้วไง เฮ้ย <laughs> มันฮิวได้เหรอเพื่อน
Marking target location.
มันดาวแล้วฮิวไม่ใช่ได้นะ มันต้องมีตัวมาชุบแน่มันต้องมีตัวมาเฮ้ยมาละหน้าเรามาละ มาแล้วตัวนึง ปั๊มยากัน ยังมีตัวไกลๆด้วยหน้าตัวนึง เชี่ยมันเอาเรื่องจัดเลยว่ะ ไอ้ตีนี่มันเอาเรื่องจัดเลยเหรอ
Marking target location.
มีตัวหน้าตัวหนึ่งนะเฮ้ยเรียบร้อยดาว เฮ้ยหลังว่ะบอด ตัวนี้เป็นบอดตัวนี้เป็นบอด มีโอเคมี อุ้ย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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ยเพื่อนดาวแล้วว่ะ เนี่ยดาวสองคนแล้วว่ะ ลองรีบไปชุบเพื่อนได้เนี่ยเอ้ยมีตัวมีตัว ใช่ปะ หรือว่าเพื่อนเรา เราต้องมีไปชุบเพื่อนเราเนี่ย ชุบเพื่อนกันชุบเพื่อนกัน ฝากชุบเบอร์หนึ่งด้วยเพื่อน เอาเพื่อนไม่ชุบเฮ้ย เพื่อนไม่ชุบเบอร์หนึ่งตายเนี่ย เอาเรียบร้อยเบอร์หนึ่งตายครับเฮ้ยเอ้ยมีตัวยิงไกลมาเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน บนเขาแน่เลย มันมีฝั่งนู้นแล้วว่ะฝั่งปืนใหญ่แล้วว่ะ เอาไงนี่ผมว่าเราอ้อมในเมืองดีกว่านะ ถ้าเราเดินตรงไปโดนดักบงแน่เลย โหยิงไม่เลิกเลยนะเดี๋ยวผมอ้อมดีกว่า อ้อมจังหวะที่เขากำลังยิงกันนี่แหละอาจจะไม่ทันเห็นผมนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะอ้อมไปเมืองฝั่งนี้ดีกว่า ลงน้ำดีกว่าไหม เราวิ่งวันนี้ผมว่าลงน้ำปลอดภัยกว่านะลงน้ำแล้วเขาไม่เห็นเรานะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลงน้ำมากกว่า ลงน้ำดีกว่า มันเห็นเราปะอยู่บนนี้ ผมว่าน่าจะเห็นนะอุ้ยนั่นไง เดี๋ยวเราขออ้อมเข้าวงก่อนนะเดี๋ยวค่อยยิง เรามันบวกกันไปก่อนเพื่อนใจแข็งเข้าไว้โอ้ยเบอร์สามดาวอีกแล้วว่ะ เฮ้ยบ้านนี้เราเล่นได้นะเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยบ้านนี้ก็มีว่ะ ถ้าบ้านฝั่งนี้มี เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่า มันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยในบ้านเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนินจา เฮ้ย มันแยกร่างว่ะ ตัวไหนเป็นตัวจริงวะเนี่ยตัวไหนเป็นตัวจริง เชี่ยตัวไหนตัวจริงวะเฮ้ย อ๋อนี่ไงตัวจริงวิ่งมาหน้าละ ขอหัวเน้นๆแล้วกันเพื่อนขอหัวเน้นๆสองตัวว่ะ เชี่ยหัว เฮ้ยเชี่ยเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยมีเสียงตีนอยู่นะเฮ้ยมีตัว เชี่ยมีตัวว่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยค้าง เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ กดยิงไม่โดน ดาวหนึ่งตัวเหลืออีกตัวหนึ่งเฮ้ยนี่ไง เออตัวนี้ผมว่าน่าจะใกล้ตายแล้วแหละโดนวงบีบหรือว่าโดนเขายิงปะ โอเคเบอร์สองเข้าวงได้สบายเอ้าเบอร์สองดาว เขาเก็บยาก่อนเพื่อน
Help me! Help me!
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปผมว่าผมต้องอุ้มเขาไปชุบในวงนะเนี่ย ไปเพื่อนอุ้มไปชุบในวงดีกว่า ถ้าไปชุบในวงก็มีเปอร์เซ็นต์รอด รอด
Marking target location.
รอดกว่านะ เผลอผมโดนวงบีบแล้วชิบหายเลย อุ้ยวงยังไกลอยู่แล้วว่ะ วงมันค่อนข้างจะช้าผมว่าผมชุบหน้านี้ได้ปะ ชุบโล่งๆเลยได้ปะ <laughs> ชุบตรงนี้เลยได้ปะ ผมว่าได้อยู่นะชุบตรง นี้แล้วกัน
Marking target location.
เบอร์หนึ่งยังไม่มาเลยนะ โอเคน่าจะได้อยู่ หน้าเรามีหุ่นยนต์นะเนี่ย หน้าเรามีหุ่นยนต์ เฮ้ย แจมด้วยแจมด้วย
Marking target location.
โอเคเปลี่ยนกระสุนรอแล้วกัน หน้าเรามีหุ่นยนต์นะเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามี คนขับหรือเปล่าเฮ้ยมีคนขับแล้วว่ะ หน้าเราอยู่ฝั่งไหนเขาฝั่งนู้นเหรอ ระวังนะไอ้หุ่นยนต์นั้นมันอย่างแรงอย่างถึกนะคนเดียวนี่น่าจะเอาไม่อยู่นะผมว่า เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่เข้าวงแล้วเฮ้ยนั่นไงเฮียมันเห็นผมปะเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบเออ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 เชี่ยแข็งจังวะ มันแข็งจังวะเฮียเอ้ยเฮ้ยบิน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  บินกันแล้วกัน เฮ้ยมันไปไหนละมันไปไหนละ โอ้ยไปช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนน่าจะไม่ไหวนะ ช่วยเพื่อนดีกว่าเฮ้ยมันใกล้ระเบิดแล้วว่ะ มันใกล้ระเบิดแล้วเออเป็นไงห้าวห้าวว่าโนมห้าวเหรอ ไปไหนแล้วตัวหนึ่งตอนนี้มันเหลือสี่ตัวเหลือแค่คนเดียวนะ น่าจะเหลือเพื่อนเขาปะหรือว่าเหลือคนอื่นวะเนี่ย ถ้าเหลือเพื่อนเขาน่าจะโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราหาก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านฝั่งนู้นเหรอ หรือว่าขี่หมู <laughs> หรือว่ามันขี่หมูอยู่ อื
Marking target location.
ม ฮะคนตรงนั้นเหรอ
Marking target location.
คนเหรอหรือว่าอะไร คนใช่ปะ
Heading toward the marked location.
ใช่คนไหมเนี่ยอยู่ในบ้านเหรอ ถ้ามีคนก็ดีนะจะได้จบไปไว <laughs> เหลือแค่คนเดียวเนี่ย ผมไม่น่าใช่นะ เราไปดู airdrop ดีกว่า อย่าได้เกาะ <laughs> อย่าได้หมวกสามมาเกาะสามอ่ะเอออย่าได้เกาะสี่อ่ะ เฮียไม่มีอะไรสักอย่างเลยวะผมว่าน่าจะเก็บไปวะเขาน่าจะเก็บไปเดบิวไปวะ อยู่ไหนวะเนี่ย
Heading toward the party area.
บอทหรือว่าคน แล้วคนเดียวไม่เจอแบบนี้ <laughs> บอทปะเนี่ย บินหาละ บอทหรือว่าคนวะเนี่ย มัน safe จังวะ ฮะ
Hold it. Be careful around you.
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมมาสิ มันไม่โผล่มาเลยว่ะเฮ้ย เพื่อนยิงเรียก <laughs> เพื่อนยิงเรียก เพื่อนมียิงเรียกเอาว่าเอาว่าล่ะเฮ้ยปืนสั้นก็น่าสนใจนะตัวสุดท้ายสนใจปืนสั้นป่ะ <laughs> ปืนสั้นก็น่าสนใจนะปืนพก ไม่เจอเลยว่ะเฮ้ยบอดปะเนี่ย เนี่ยบอกว่าดงวงบีบตายนะ หรือว่าคนหรือว่าเขาหลุดวะหรือว่าเขา แคมป์
Marking target location.
บอดปะเนี่ยไม่เจอเลย เอ้าเฮียอันนี้หนึ่งเฉย ตายวง โอเคตายวงเลยว่ะ <laughs> โอเค ที่หนึ่งเฉย อ่าอีปืนสองอ่าปืน เอ เค หนึ่งสองกับ ยูซี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> damage เก้าร้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฆ่าไปแล้วสิบคนผมว่าก็ได้อยู่นะปืนนี้ <laughs> ส่วนใหญ่จะใช้แต่อูซี่ยิงนะ <laughs> ผมว่าสองปืนนี้ก็ได้อยู่นะใครที่อยากเอาไปเล่นก็ลองเอาไปเล่นได้นะไม่เสียหายอะไรหรอก <laughs> ถ้าชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้นะ